ทุกคนเรากำลังจะไปโอซาก้านี่ โอซาก้าบุฟเฟ่นะฮะ เดี๋ยวจะออกจากโรงแรมเดอะสบายอินดูที่นอนแบบนุ่มมาก นอนสบายมาก เดี๋ยวเดินไปทุกคนไม่ไกลนะครับ อ๋อเกือบสองกิโลนะทุกคนไป เกาหลีสองคนก็พูดไทยชัดมากก็พาเที่ยวเมืองไทยทำคลิป YouTube น่ารักครับทุกคนไปเราไปโอซาก้าบุฟเฟ่กันได้ละ นี่จ้าทุกคนเราเดินออกมาจะเจอถนนใหญ่ทันทีทุกคนแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะฮะ ก็จะไปบุฟเฟ่โอซาก้ากันอุ้ยทำไมจอเป็นแบบนี้นะ อ่ามาแล้วจอเป็นแบบนี้ นี่จ้าทุกคน คำขวัญประจำจังหวัดนะอย่าลืมนะทุกคนนครศรีเขาบอกว่าเมืองประวัติศาสตร์ พระธาตุทองคำนี่ก็พระบรมอ่าพระมหาวัดวัดมหาธาตุแน่นอนทุกคน ชื่นฉ่ำธรรมชาติเยอะน้ำตกกระโรมน้ำตกเอ่อน้ำตกกระโรมมีไหมน้ำตกพรหมคีรีพรหมโลกเนาะ อ่าน้ำตกของเขาสวยงามชื่นฉ่ำธรรมชาติแน่นอนแร่ธาตุอุดมนะอันนี้ก็ต้องไปดูว่าแร่ธาตุอะไรบ้าง เครื่องถมสามกษัตริย์มากวัดมากศิลป์ครบถ้วนกุ้งปูไอ้ยะขาดปลาไปได้ไง อ่ะเราเดินไปโอซาก้าบุฟเฟ่ทุกคนระหว่างนี้ก็เดินคุยไปเล่นๆเนาะจะได้เห็นบรรยากาศเมืองนครศรีธรรมราชฝั่งที่จะมาทางสนามบินฝั่งที่เป็นแมคโครจ้ะทุกคนจ๋าแล้วก็เดินไปข้างหน้าก็จะเป็นร้านเติมนมจำได้ไหมแล้วก็ขนมจีนในสวนแต่ที่แน่ๆตรงข้ามกับแมคโครก็คือครัวปักใต้โภชนาทุกคน อันนี้แซ่บจริงค่ะมีตัวเดียวอันเดียวต้มยำอร่อยมากแกงใต้เขาอร่อยมากเราจะไปครั้งแรกในชีวิตเลยไปโอซาก้ากันทุกคนนะจากเดอะสบายอินนี่แหละเดินไป หนึ่งจุด หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดห้า กิโลประมาณกิโลกว่าๆทุกคนไม่ไกลนะครับ นี่ฮะเราเดินนะฮะถึงโรงเรียนอนุบาลทวดทองตรงนี้เขาเรียกว่าทวดทองบ้านทวดทองนะฮะเส้นเนี้ยเข้าเมืองไปประมาณสี่กิโลแล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวจะถึงร้านเติมนมร้านขนมจีนในสวนทุกคนแล้วก็จะถึงโอซาก้าบุฟเฟ่นะฮะเขาบอกว่านครศรีเป็นเมืองที่ใหญ่อันดับสองของภาคใต้รองจากสุราษฎร์เหรอฮะ บ้านพี่เมืองน้องของจังหวัดนครศรีธรรมราชก็เป็นเมืองอะไรอ่ะ จังหวัดเมืองอะไร เมืองอะไรมั้งอ่ะทุกคนนึกออกไหม บ้านพี่เมืองน้อง มีไหม เหมือนภูเก็ตไหมสไตล์แบบภูเก็ตนครพนมอะไรอย่างเงี้ย นะฮะ มีความคล้ายกันในทางด้านอะไรต่างๆแนวนโยบาย อะไรอย่างเงี้ยหรือเมืองกุ้ยกังของจีนอะไรของเขาเหมือนกับคล้ายๆกับเขาจะเปรียบเทียบ ความเป็นอยู่วัฒนธรรมเศรษฐกิจท่องเที่ยวอะฮะ นะฮะความร่วมมือระหว่างจังหวัดนครพนมกับนครศรีธรรมราชเขาจะแบบ เป็นบ้านพี่เมืองน้องกันได้อะไรประมาณนี้แล้วก็มีบุคคลดังๆหลายหลายนั้นอยู่นะ บุคคลที่มีชื่อเสียงของชาวนครมีใครบ้างอะ ที่ดังๆ เชิดทรงศรีไง เชิดทรงศรีผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องแผลเก่า นะฮะ ธกฤตตะวันพงษ์พระเอกช่องสาม นัทมีเลียก็ใช่นะนัทมีเลียก็คนนครนะฮะ นาธานโอมานอย่างนี้ มันธนา นะฮะรองนางสาวไทยสมัยก่อนอะไตรภพลิมประพัฒน์ ก็ถือว่าเป็นคนนครศรีธรรมราชอยู่นะ จากกิจอมรัตน์ เนาะอุ้ยเยอะฮะ วิทูลกรุณา นี่ไงร้านเติมนมอร่อยมาก นี่จ้าร้านเติมนมอร่อยมากเลยนี่นี่นี่เราเมื่อกี้เรากินนะฮะที่โรงแรมเดอะ เดอะสบายเดอะสบายอินเรากำลังจะไปบุฟเฟ่ไปเราเดินต่อ นักร้องกิติคุณเชียนสงกุ้งกิติคุณเคยได้ยินไหม อ่าหลายคนเลยนะ สุรัตน์วดีเชื้อชาติเคยได้ยินไหมนักร้องที่ร้องเพลงก็มีแต่ควายควายควายเท่านั้น ก็มีแต่ควายแต่ควายอย่างเดียวนี่ไงขนมจีนในสวนทุกคน บุคคลดังๆนครศรีธรรมราชเยอะเยอะมากทุกคนนะฮะ มานครต้องไปไหว้ศาลหลักเมืองสวยแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับแล้วก็ไหว้วัดพระธาตุแน่นอนทุกคนต้องไปนะครับว้าย passion fruit ทุกคนลูกโตมากเลย นี่ฮะ ว้าย passion fruit ลูกใหญ่มากนี่ไง ใหญ่ใหญ่ทุกคน นะฮะ passion fruit นี่ฮะอย่างแทนคุณไงแทนคุณจิตอิสระก็คนนครนะเป็นนักการเมืองน้ำดีที่รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เนาะ หรืออย่างใครอ่ะที่ร้องเพลงน้องจะพาพี่ลงใต้ไปเที่ยวทะเลก็นั่นไงได้หมดซะสดชื่นอ่ะสองพี่น้องนั่นก็นครเก่งคนนครเก่งๆเยอะนะฮะเยอะมากทุกคนนครศรีธรรมราชมีแต่คนดีหันเวลามาเที่ยวนครเนี่ยอย่าลืมนะมาพักแถวนี้บ้างมาชมเห็นไหมร้านชาเต็มไปหมดเลยแต่เราจะเลือกร้านที่ดีที่สุดให้มานำเสนอโรงแรมที่ดีที่สุดนะฮะนอนสบายนุ่มบริการดีมีความเป็นส่วนตัวแล้วก็หาของกินง่ายอย่างเดอะสบายอินค่ะทุกคนใกล้สนามบินด้วยนะ นะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราคลิปนี้เราสั้นๆก่อนเพราะว่าเดี๋ยวไปถึงร้านเราจะต้องไปนั่งถ่ายต่อเดี๋ยวเมมจะเต็มทุกคนจ้าเจอกัน next คลิปจ้า